คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับในส่วนของคอนเทนต์นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับในเพจ Shopkrabb นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับต้องบอกงี้นะครับว่า เราสามารถสร้างพอร์ตหุ้นแบบ Passive Income ให้กับตัวเราเองได้อย่างแน่นอนนะครับแต่เพียงแค่หลายคนนะไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์มันเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับวันนี้เราจะได้มาเห็นกันนะครับว่าไอ้แผนการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ Passive Income เนี่ยเราควรมีโมเดลในการสร้างมันยังไงบ้างนะครับผมอยากพาพวกเราไปเริ่มดูแบบนี้ครับว่าหลายคนน่ะรู้จักแต่การซื้อหุ้นแบบอะไรครับ ซื้อหุ้นแบบซื้อมา ขายไป จริงปะ ถูกไหมเราคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นหรือการเล่นหุ้นที่เราใช้ศัพท์นี้กันเนี่ยมันมีแต่การซื้อมาขายไปซื้อ10บาท ถ้าขึ้นไป12บาทฉันขายได้กำไร2บาทถูกไหมซื้อ10บาทถ้ามันลงไป9บาทแสดงว่าแล้วเราขายเราติดลบ1บาทเราก็ขาดทุนถูกไหมครับหลายคนคิดว่ามันมีแค่โมเดลนี้โมเดลเดียวนะเราก็คิดว่าการทำเงินจากตลาดหุ้นทำได้แค่จากส่วนต่างราคาแต่ผมอยากจะบอกจริงๆว่ามันไม่ใช่นะจริงๆแล้วการทำเงินจากตลาดหุ้นมันมี way อื่นนอกจากส่วนต่างของราคาด้วยหรือนอกจากวิธีการซื้อมาขายไปนะครับซึ่งมันก็คือในโมเดลของการสร้างพอร์ตหุ้นด้วยเงินปันผลนะครับคือการโฟกัสการลงทุนเพื่อเงินปันผลนะครับแต่ทีเนี้ย ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำให้ทำการซื้อขายหุ้นแบบซื้อมาขายไปเพราะแบบนี้ครับเพราะว่าความเสี่ยง ต้องใช้คำว่าความเสี่ยงของการลงทุนแบบนี้สูงมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะข้อแรกครับถ้าคุณ ซื้อ ผิดจังหวะนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณซื้อผิดจังหวะ เป็นไงครับ ขาดทุนทันทีถูกไหมมันก็เหมือนกรณีนี้คือซื้อ10บาทนะครับแล้วก็ขาย9บาทขาดทุน1บาทแบบนี้คุณเจ๊งทันทีถูกไหมคุณขาดทุนทันทีนี่คือความเสี่ยงข้อแรกเพราะคุณไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะสามารถทำการซื้อหุ้นทุกครั้งแล้วแม่นยำทุกครั้งเข้าซื้อ10ครั้งขาย10ครั้งคุณแม่นทุกครั้งมันเป็นไปไม่ได้ครับเทรดเดอร์เก่งๆอ่ะโอกาสในการลงทุนแล้วเขา success เนี่ยผมให้เต็มที่เลย70 30คือถูก70ผิด30นะนี่คือแบบเก่งๆแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางครับที่คุณจะสามารถลงทุนหรือเล่นหุ้นแบบซื้อมาขายไปแล้วถูกทั้ง10ครั้งถูกแบบ 100% ไม่มีทางครับ เลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลยแม้กระทั่ง robot trade ที่คุณใช้ robot หรือใช้โปรแกรม EA อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้ นึกออกไหมขนาดพูดง่ายว่าหุ่นยนต์ยังไม่สามารถชนะได้แล้วเราเป็นมนุษย์เราจะชนะได้ไหมครับไม่มีทางถูกไหมครับข้อที่2นะครับความเสี่ยงของมันก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณ หยุดการซื้อ การขาย เมื่อนั้น income ของคุณนะครับ จะหยุดตามจริงปะ รายได้ของคุณจะหยุดตามครับทันที นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณลงทุนไปเรื่อยๆคุณซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปวันหนึ่งคุณหยุดทำการซื้อหยุดทำการขาย income เข้าไหมครับ คุณจะไม่มีรายได้คุณจะไม่มีกำไรจากการลงทุนหรือการเล่นหุ้นครั้งนี้เลยนะ ถูกไหมมันจะหายไปเลยสมมติคุณหายไป1เดือนหายไป2 6เดือนหายไป1ปีเนี่ยคุณไม่ลงทุนเป็นไงครับเงินโตไหมครับไม่โต ถูกปะนี่คือข้อเสียครับของการซื้อมาขายไปแต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าเราสามารถสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive income หรือผมเรียกว่าสามารถสร้างพอร์ตหุ้นให้มัน auto running income <laughs> ถูกไหมครับให้มันมีเงินเข้ามาแบบอัตโนมัติได้ด้วยโมเดลครับก็คือโมเดลของเงินปันผลครับ หรือว่าหุ้นปันผลนั่นเองคุณต้องโฟกัสการลงทุนที่หุ้นปันผลมันถึงจะทำให้ผลตอบแทนเกิดขึ้นอย่างนั้นได้นะครับรายละเอียดของหุ้นปันผลเป็นยังไงเนี่ยผมอยากให้พวกเรานะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะของผมนะครับที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหุ้นปันผลเนี่ยไป search ดูใน YouTube ได้เลยนะครับเราจะพบเพียบเลยนะครับไปลองฟังดูหลายๆคลิปนะเราจะได้เข้าใจโมเดลของการลงทุนหุ้นปันผลมากยิ่งขึ้นแต่ว่าในคลิปนี้ผมอยากจะมาลง detail มากกว่าว่าเราจะมีวิธีการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive income ได้อย่างไรบ้าง โอเคไหมดีกว่าไหมนะครับน่าจะดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้มาดูครับ โมเดลของการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive นะครับ keyword ต้องใช้คำว่า keyword ของมันนะครับ อยู่ที่คำว่า คุณต้อง ทำ ตรงข้ามครับ กับ คนที่ซื้อมาขายไป ซื้อขายแล้วกันนะ คุณต้องทำตรงข้ามกับคนที่ซื้อมาขายไปครับเสมอ นั่นคือแนวทางของการลงทุนหุ้นปันผลครับ ง่ายไหมนี่คือวิธีการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive income ครับคำถามคือว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับผมอยากจะบอกตรงนี้ keyword คือทำตรงข้ามนะเพราะฉะนั้นการทำตรงกันข้ามคุณต้องผ่านการเขาเรียกว่าผ่านการ change ครับ change 2เรื่องครับ2เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกคุณต้อง change วิธีคิดครับ และเรื่องที่2คุณต้อง change วิธีการครับ เราจะมาลงรายละเอียดกันว่าไอ้วิธีคิดอะไรบ้างที่คุณต้องเปลี่ยนวิธีการอะไรบ้างที่คุณต้องทำโอเคไหมอันดับแรกมาดูก่อนครับวิธีคิดครับ วิธีคิดเนี่ยผมอยากจะแบ่งออกมาเป็น3อย่างนะครับ3อย่างข้อที่1นะครับ คุณต้องทำการเขาเรียกว่า ตั้งหางเสือใหม่ครับ ฟังให้ดีนะคุณต้องตั้งหางเสือใหม่ครับจากอะไรครับจากการที่คุณเคยแล่นไปทิศทางเนี้ยคุณเคยแบบปักหางเสือหันไปทางขวานึกออกไหมนะสมมติคุณเป็นเรือเนี่ยคุณปักหางเสือหันไปทางขวามันจะวิ่งไปทางซ้ายถูกไหมครับถ้าคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องตั้งหางเสือใหม่ให้มันอยู่ในลู่ทางนะครับคุณต้องตั้งกลับมาทางซ้ายเพื่อให้มันมุ่งไปทางขวามันถึงจะไป direction ของการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive เพราะอะไรเพราะมันคือการทำตรงกันข้ามไงทีนี้คำถามคือว่าแล้วหางเสือตรงใหม่เนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจุดที่คุณจะต้องโฟกัส มันจะเปลี่ยนไปครับ จากที่คุณเคยโฟกัสกับอะไรครับ กับราคาหุ้นถูกไหมที่มันแบบทั้งขึ้นทั้งลงวิ่งตัวเลขแดงตัวเลขเขียว คุณต้องไม่โฟกัสตรงนี้ครับ และสิ่งที่คุณต้องกลับมาโฟกัสคือว่าวันนี้เงินที่คุณลงทุนเข้าไปในตลาดหุ้นเนี่ย มันได้เงินปันผล กลับมาเท่าไหร่ นี่ต่างหากคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยน นี่คือต่างหากคือวิธีคิดที่คุณต้อง change ครับ คุณต้อง change วิธีคิดว่าเฮ้ย จากที่คุณเคยโฟกัสจากกำไรขาดทุนของราคาหุ้น วันนี้กลับมาโฟกัสสิว่า ถ้าฉันเอาเงินเข้าไปใส่ในหุ้นตัวนี้ ฉันจะได้ปันผลกลับมาปีละเท่าไหร่ เห็นภาพไหม ถ้าตัวนี้ลงทุนไปได้ 0.5% อีกตัวหนึ่งหุ้นตัวที่ 2 ลงทุนแล้วได้ 5% คำถามคือเราควร pick up หุ้นตัวไหนดีครับ ตัวที่ 2 ถูกไหมตัวแรกอย่าไปยุ่ง เห็นภาพปะ เห็นไหมครับ direction เปลี่ยนไหมครับ วิธีคิดเปลี่ยนไหมครับ mindset เปลี่ยนถูกไหมวิธีคิดเราเปลี่ยนถูกไหมหางเสือเราเปลี่ยนโฟกัสเราเปลี่ยนแล้วถูกไหมนี่คือข้อแรกนะครับ คุณต้อง change focus เปลี่ยนโฟกัสนะครับ ตั้งหางเสือใหม่ ข้อที่ 2 ครับ ในส่วนของวิธีคิดก็คือว่า คุณต้องเลิกนะครับ ไม่ใช่เลิกแล้วกัน คุณต้องใช้คำว่า คุณต้องมองเกมยาวครับ มองยาว มากกว่ามองสั้น แทนที่คุณจะมองนะครับ มองหุ้นว่าเฮ้ยฉันลงทุนวันนี้อาทิตย์หน้าเป็นเท่าไหร่ วันข้างหน้าเป็นเท่าไหร่พรุ่งนี้มันจะขึ้นหรือมันจะลงอะไรอย่างนี้ถูกไหมคือตอนที่เราเคยเทรดหรือเก็งกำไร เรามองแบบนี้ หรือเรามองที่ราคาแต่ราคาหุ้นอย่างเดียวถูกปะแล้วเราก็มองแค่ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันซื้อ 10 บาทพรุ่งนี้จะเป็น 10 บาท 50ไหมนะพรุ่งนี้จะเป็น 11 บาทไหมนะ เลิกโฟกัสแบบนั้นครับ แล้วมองยาวมากขึ้นว่าถ้าเราลงทุนวันนี้ อีก 5 ปีข้างหน้า จะกลายเป็นเท่าไหร่ โฟกัสเปลี่ยนไหม วิธีคิดเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงแล้วถูกไหมเราลงทุนวันนี้เฮ้ย5ปีข้างหน้ามันต้องโตขึ้นแน่เลยถ้ามันโตขึ้นไม่เป็นไรวันนี้คุ้มลงทุนถูกไหมแม้วันนี้มันยังต่ำอยู่5ปีข้างหน้ามันต้องโต ถ้าโตแบบนี้เราถือได้ ถูกปะแต่มันก็ต้องสัมพันธ์กับข้อแรกคือ ปันผลต้องสูงพอสมควรด้วยถูกไหมครับ วิธีคิดนะ ข้อที่3ครับ วิธีคิดข้อที่3ที่คุณต้องเปลี่ยนก็คือว่า คุณต้องมองในส่วนของเขาเรียกว่ามองหาเรื่องความเสี่ยงก่อน นะครับ มองความเสี่ยงก่อนการทำกำไรครับ นี่คือคีย์สำคัญมากๆนะครับ หลายคนนะมองแค่ว่าวันนี้ฉันลงทุนไปแล้วฉันจะได้กำไรเท่าไหร่ ฉันลงทุนไปแล้วฉันจะคุ้มไหมฉันจะได้เท่าไหร่ ถ้าฉันลง1ล้านฉันจะได้2ล้านไหมเพราะฉะนั้นถ้าฉันลง2ล้านฉันจะได้4ล้านหรือเปล่า อะไรแบบนี้นึกออกไหมคือหลายคนไปมองแต่ส่วนของ part ของกำไรก่อนไง ไปมองในแง่บวกมากที่สุดก่อน และนั่นแหละครับคือหายนะนะ มันคือกับดักชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะครับที่คุณกำลังเข้าไปติดกับ วันนี้สิ่งที่ผมมองคืออะไร ผมมองว่าความเสี่ยงในการลงทุนตรงนี้คือเท่าไหร่ ถ้า วันนี้เราลงทุนเงิน1ก้อนถูกไหม ลงไปในหุ้น1ตัวความเสี่ยงคือ 100% ถูกไหมครับแต่ถ้าเราลง5ตัวไปไงความเสี่ยงเหลือตัวละ 20% เราลง10ตัวเหลือตัวละ 10% เราลง20ตัวเหลือตัวละ 5% เราลงทุน20ตัวแล้วเราเจ๊งไปตัวหนึ่งไปไงครับเราหายแค่ 5% เฮ้ยไม่ได้หายทั้งพอร์ตนี่ว่าไม่ได้หายทั้งเงินทั้งหมดที่เรามีนี่ว่า เห็นไหมต้องมองที่ความเสี่ยงก่อนการทำกำไรนะแล้วคุณจะไม่มีทางเจ๊งครับ แต่หลายคนน่ะที่พลาดที่ไม่สามารถสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive income ได้เพราะไปมองว่า เอาทีเดียวอ่ะให้มันได้เลยอ่ะขอแบบนี้ได้ไหมถูกไหมนั่นแหละครับคุณต้องเปลี่ยนคุณต้องทำตรงกันข้ามอย่างที่ผมบอก keyword ในเรื่องนี้คืออะไรครับทำตรงข้ามกับคนที่ซื้อมาขายไปเสมอ ฟังให้ดีนะทำตรงข้ามกับคนที่ซื้อมาขายไปเสมอนี่คือ keyword เลยนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ3วิธีคิดที่คุณจะต้องเปลี่ยนนะครับคุณต้องตั้งหางเสือใหม่ครับโฟกัสที่เงินปันผลไม่ใช่ราคาหุ้นนะครับ2คุณต้องมองยาวมากกว่ามองสั้น3คุณต้องมองที่ความเสี่ยงว่าการลงทุนครั้งนี้คุณเสี่ยงเท่าไหร่แล้วคุณรับไหวไหมก่อนที่คุณจะมองว่ามันจะกำไรได้เท่าไหร่โอเคปะนะและมาดูครับ อีก สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนก็คือใน part ของ วิธีการ ซึ่งวิธีการอ่ะผมก็แบ่งออกเป็น3เรื่องเหมือนกัน นะครับข้อแรกครับ วิธีการข้อที่1นะสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนนะถ้าคุณเปลี่ยนวิธีการข้อนี้ได้นะครับการลงทุนของคุณผมมั่นใจได้เลยว่ามันจะดีขึ้นแบบ คนละเรื่องอ่ะใช้คำว่าคนละเรื่องนะครับข้อนี้ก็คือคุณต้องทำการซื้อหุ้นนะครับ มากกว่าการขายหุ้น ผมบอกเฮ้ยทำไมอ่ะแล้วทำไมเราไม่ควรแบบซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายบอกใช่ไงก็ต้องทำตรงกันข้ามไหมครับวันนี้คนส่วนใหญ่ไหมครับซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายเขาจะอยู่อัตราส่วนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับซื้อ50ถูกไหม 50% แล้วขายอีก 50% เป็น50ต่อ50อ่ะ คุณเลยไม่ชนะไงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะตลาดหุ้นไทยนะครับมันเป็นรอบฟังให้ดีนะ รอบของหุ้นไทยมันเป็นรอบครับเวลาขึ้นเนี่ยมันจะใช้ timing ในการขึ้นประมาณ8ปี แล้วเวลาลงอ่ะจะใช้ประมาณ2ปีเท่านั้นครับ คำถามคือถ้ามันขึ้น8ปีอ่ะทำไมเราไม่ซื้อเยอะๆอ่ะ ถูกไหมแล้วมันลงแค่2ปีอ่ะทำไมเราไม่ขายน้อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่ผมมองอ่ะผมมองว่าเราควรซื้อหุ้นประมาณ 80% คือซื้อให้มากกว่าทำการขายอ่ะ นะครับคือซื้อให้บ่อยแต่ขายให้น้อยแล้วคุณจะรวยแล้วคุณจะกำไรได้เยอะในตลาดหุ้น แต่วันนี้คนกลับทำตรงกันข้ามไงมันขายมากกว่าซื้อไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะถ้าไม่มีหุ้นในมือมันจะขายอะไรถูกไหมครับแต่วันนี้คนส่วนใหญ่ไปทำไงครับไปทำการทำเท่ากันไง มันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ดีเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการที่คุณจะต้องเปลี่ยน action ของคุณนะครับคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วคุณต้องเปลี่ยน action ครับคุณไปดูได้เลยย้อนหลังกลับไป20ปี30ปี40ปี ตลาดหุ้นไทยขึ้นประมาณ 7-8 ปีครับแล้วลงก็ประมาณ2ปี เป็นอย่างนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้น คุณต้องทำการซื้อหุ้นให้มากกว่าทำการขายหุ้นโอเคไหมนะครับ ข้อที่2ที่คุณจะต้อง change นะครับในส่วนของวิธีการก็คือว่า คุณจำเป็นจะต้องเลือกนะครับ เลือกแต่หุ้นปันผลเท่านั้น นะ บวกราคาต้องต่ำ กว่ามูลค่าด้วย นะครับหรือผมจะมี keyword ง่ายๆก็คือว่า ถูก ดี มีปันผล นะครับไม่ได้สนใจราคาเลยเห็นปะไม่ได้พูดถึงราคาหุ้นเลยนะแต่พูดถึงว่าหุ้นตัวนั้นต้องถูกกว่ามูลค่า2ต้องดี3ต้องมีปันผลเพราะอะไรเพราะการที่คุณจะสามารถสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive income ได้อะ ถ้าคุณไม่มีปันผลแล้วคุณจะเอา passive มาจากไหน ถูกไหมถ้าคุณเลือกแต่หุ้นที่แบบไม่มีปันผลเลยหรือปันผลต่ำๆ 0.5% 0.2% 0.6% คำถามคือแล้วเงินของคุณจะโตได้ยังไง คุณต้องใช้อาจจะต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านถูกไหมแต่ว่าได้ปันผลแค่ล้านเดียวอย่างเงี้ยมันคุ้มเหรอครับมันไม่คุ้ม คุณควรจะได้ปันผลอย่างน้อยปีละ 4% 5% ต่อปีมันถึงจะโอเคไงครับ หลายคนวันนี้ที่สร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive ไม่ได้เพราะไม่เคยหันกลับมามองในส่วนของหุ้นที่เป็นลักษณะของปันผลเลย แต่เพียงแค่คุณเปลี่ยนวิธีการนะข้อนี้แทนที่เคยเลือกหุ้น growth หุ้นเติบโตอย่างเดียวเฮ้ยลองกลับมาเลือกหุ้นแบบปันผลเยอะๆหน่อยดิ ถูกไหมจากพอร์ตเคยแบบ 80% เลือกแต่หุ้น growth หุ้นเติบโตหุ้นแบบ super stock ลองมาเลือกหุ้นปันผลบ้างสิให้เป็น 80% ของพอร์ตทำตรงข้ามไงครับ keyword เดิมเห็นไหมทำตรงข้ามกับคนที่ซื้อมาขายไป เลือกแต่หุ้นที่มีปันผลแล้วโฟกัสที่ปันผลพอร์ตคุณจะโตเยอะมากนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่3นะในส่วนของวิธีการที่คุณจะต้องทำก็คือว่า คุณต้องทำการ กระจายซื้อหุ้นครับ นะ กระจายซื้อหุ้น ไม่ใช่ เน้นย้ำนะ no คือไม่ใช่ การรอ หุ้นเด็ด5ตัวโอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมเจอมาตลอดเชื่อไหมตั้งแต่ทำเพจทำช่อง YouTube ขึ้นมาเลยคนถามเยอะมากคุณชอบคะขอหุ้นปันผลดีๆประมาณสัก 5-10% ต่อปีเนี่ยขอสัก5ตัว10ตัวได้ไหมคะบอกชื่อมาเลยแล้วแบบจะซื้อถือยาวๆ5ปี10ปีเลย ผมไม่เคยให้เลยนะ เพราะส่วนตัวผมเองอะ ผมไม่มีหุ้นเด็ดในใจ5ตัวเลยไม่มีแต่มีหุ้นเด็ด50ตัวไม่มี รู้ไหมมีหุ้นเด็ด50ตัวแต่ในช่วงเวลาก็คนละตัวกันนะคือมันไม่ใช่แบบ stick อยู่ที่ตัวเดิมตลอดไปไงเพราะอะไรเพราะหุ้นบางตัวที่เราลงทุนไปแล้วมันขึ้นไปแล้วอะตัวเหล่านั้นเราก็ลงทุนเพิ่มไม่ได้แล้วไงครับ เราก็ต้องหาหุ้นตัวใหม่ที่มันน่าลงทุนมากกว่าเดิมคุ้มค่าในการลงทุนมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในข้อนี้คือผมเน้นย้ำมากๆนะครับคนที่ทำตามมีแต่ success ผมใช้ว่าอัตรา success ของผมเนี่ยอยู่ที่ 100% นะครับคนที่ทำตามกลยุทธ์ข้อที่3นี้นะคือการกระจายซื้อหุ้นคำถามคือว่าแนะนำกี่ตัว ปัจจุบันผมตัวเลขอยู่เท่านี้ครับ40ตัว up หรือตัวละประมาณ 2.5% หรือเต็มที่ ไม่เกิน 3% ของเงินทุน นะครับนี่คือ rate ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันหุ้นในพอร์ตผมเองนะก็มีตัวหนึ่งไม่เกิน 3% ของเงินทุนนะครับไม่มีตัวไหนเกินเลยครับพูดได้เลยไม่มีตัวไหนที่มีต้นทุนเกิน 3% ของพอร์ตเลย นะเพราะฉะนั้นพอเรากระจายลงทุนแบบนี้เป็นไงครับ เราไม่รอหุ้นเด็ดไงเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะมีตัวไหนที่มันจะกลายเป็น super stock กลายเป็น value stock กลายแบบขึ้นไปเยอะๆหลายๆเด้งบ้างหรือว่าได้ปันผลดีๆแบบ 10 20% 30% บ้างไม่รู้ครับเพราะเราไม่มีทางรู้อนาคตได้ว่าหุ้นบริษัทไหนจะเติบโตจริงปะ รู้ครับ ท่านนั่ง time machine ไป5ปีข้างหน้ากลับมาบอกผมด้วยนะว่าตัวไหนบริษัทไหนดีถ้าวันนั้นนะครับ ผมจะไม่มีครับหุ้นเด็ด5ตัวถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงผมสามารถไปอนาคตแล้วกลับมาย้อนเวลากลับมาปัจจุบันได้จริงนะผมจะไม่ลงทุน5ตัวครับผมจะลงทุนแค่ตัวเดียวที่ขึ้นมากที่สุดแต่ประเด็นคือในโลกของความจริงอ่ะมันทำแบบนั้นไม่ได้ไง ถูกปะเราไม่สามารถรู้ได้ขนาดนั้นว่าตัวไหนมันจะเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้วันนี้คือ เรา กระจายความเสี่ยง ซื้อกระจายไปเท่าๆกันเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งสมมติเราลงไป40ตัวเนี่ย มันมี5ตัวที่มันขึ้นแบบ10เท่าอ่ะ แค่นี้พอเราก็โตขึ้นมาอีก 50% แล้วถูกปะ5ตัวโต10เท่า5คูณ10ไป ก็ 50% แล้วอะไอ้ตัวอื่นมันก็อยากจะโตขึ้นไปอีกได้ไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมปัจจุบันนะผมไม่ได้โฟกัสการลงทุนเลยนะคือกระจายลงทุนตลอดซะด้วยซ้ำปัจจุบันอย่างที่ผมบอกเน้นย้ำพูดทุกคลิปเสมอ วันนี้มีหุ้นอยู่ประมาณเกือบ120ตัว นะครับ ถือหุ้นอย่างสบายใจมากครับตลาดหุ้นจะเป็นไงไม่รู้แต่ว่าฉันได้ปันผลทุกปี ผมได้ปันผลทุกปีปีละ 5% 5% 5% บางตัวปีแรกๆจ่าย 5% 5% นะปีนี้ปีที่3เนี่ยนะพอถือมา3ปีปีที่3นะครับจ่ายกลับมาอยู่ประมาณ 25% อ่ะ เพราะกำไรมันขึ้นมาดีมากไง เห็นไหมปันผลเราสามารถโตได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อปันผลเราโตเงินต้นเราโตไหมครับเงินต้นเราก็โต เห็นไหมนี่แหละครับคือเคล็ดลับในการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive income คุณต้องทำการ keyword ในการสร้างตรงนี้คือในส่วนของการทำเนี่ยครับตรงข้ามกับคนที่ซื้อมาขายไป นี่คือ keyword เลยนะเมื่อคุณทำตรงข้ามกับคนเหล่านั้นได้นะครับคุณจะกลายเป็นคนที่สร้างพอร์ตหุ้นแบบ passive ทันที นะครับโดยใช้หลักการที่ผมบอกครับถ้าคุณสามารถเปลี่ยน3วิธีคิดที่ผมบอกไปได้ นะครับเปลี่ยน3วิธีการที่ผมบอกไปได้นะครับคุณจะสามารถเปลี่ยนพอร์ตแบบ Active ให้มากลายเป็น Passive Income ได้อย่างแน่นอนผมรับประกัน นะครับเนื้อหาที่ผมพูดในวันนี้ มีความสำคัญมากๆนะครับอยากให้ย้อนกลับไปฟังหลายๆรอบนะครับกลับไปฟังกลับไปแชร์กลับไปกดไลค์กลับกด follow ด้วยก็ยิ่งดีนะครับยิ่งเป็นผลบวกมากๆนะครับเพราะว่าเคยมีสถิติทดสอบแล้วนะว่าคนที่ทำการกดไลค์กดแชร์คลิปของผมบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ผลลัพธ์การลงทุนออกมาดีมากนะครับ 80% พอร์ตดีขึ้นนะครับ จริงๆจริงๆไม่เกี่ยวอะไรหรอกนะครับ ก็นะก็ฝากเอาไว้นะครับ ให้เอาหลักการเหล่านี้ไปใช้นะครับ เพราะนี่คือหลักการที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบัน แล้วมันทำให้การลงทุนของเราลงทุนได้อย่างสบายใจมากๆนะครับ และส่วนใครนะครับที่อยากจะให้ผมมาช่วย coaching ทางด้านการลงทุนนะครับ ตอนนี้ผมก็มีคอร์สนะที่ชื่อว่า ICP Plus นะครับ Investor Club Premium Plus คอร์สนี้เป็นคอร์ส Premium ที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อทำการ coaching การลงทุนให้กับพวกเราแบบส่วนตัวเลยนะครับ แบบส่วนตัวแบบ private จริงๆนะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้จะไม่ใช่คอร์สแบบธรรมดาทั่วไปนะจะเป็นคอร์สที่exclusive มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็น exclusive ที่สุดที่ผมมีแล้วนะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ผมจะทำการคัดหุ้นน่าลงทุนให้กับพวกเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับในแต่ละช่วงเวลาว่าเฮ้ยช่วงนี้เราควรลงทุนหุ้นกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างนะครับช่วงไหนเราควรหยุดลงทุน ช่วงไหนเราควรถือเงินสด ช่วงไหนเราควร ลงทุนด้วยสัดส่วนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ผมจะมีบอกทั้งหมดในคอร์สนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะได้เรียนรู้แบบ real time นะครับคือไม่ได้เป็นการแบบ predict ไปข้างหน้านะแต่ว่าจะมองเลยว่าไอ้เกมปัจจุบันแผนการลงทุนปัจจุบันเนี่ยผมคิด กับการลงทุนยังไง ผมมี action plan ในการลงทุนยังไงบ้างนะครับ โดยที่ผมจะมีคลิปนะครับในการอัปเดต next plan ให้กับพวกเราในทุกๆต้นเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นแผนการลงทุนของผมทั้งหมดครับ และที่สำคัญคือผมจะเป็นโค้ชเป็น mentor ในการลงทุนให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็คอร์สนี้เนี่ยเราจะเรียนผ่านกันทั้งหมดนะครับ3ช่องทางก็คือ 1 คือมีไลน์กลุ่มนะครับเอาไว้สอบถามปัญหาต่างๆ ด้านการลงทุนกันนะครับ 2 เราจะมีกลุ่ม Facebook Group นะครับที่ไว้ดูในคลิปย้อนหลังต่างๆนะครับรวมถึงไลฟ์วิเคราะห์หุ้นรายตัวนะครับรวมถึง การประเมินสถานการณ์หรือว่า Exclusive ที่เป็นความรู้ ต่างๆ มากมายนะครับที่ผมจะสอดแทรกให้ในคอร์สนี้นะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายครับคุณจะได้สิทธิ์ในการมีไลน์ส่วนตัวของผมนะครับในการพูดคุยกันได้แบบส่วนตัวเลยนะครับมีปัญหาอะไรทางด้านการลงทุนสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ปรึกษากันได้ตลอด ปีที่เราอยู่ด้วยกันเลยนะครับ คอร์สนี้นะครับจะแบ่งออกไปทั้งหมด2แพ็กเกจนะครับก็คือแบบ 1 ปี 55,000 บาทนะครับแล้วก็แบบ 3 ปี 150,000 บาทนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าคอร์สนี้คนที่จะสามารถเข้าเกณฑ์หรือ qualify เข้าคอร์สนี้ได้ผมแนะนำว่าควรมีพอร์ตการลงทุน หรือว่ามีเงินลงทุนในการลงทุนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบาทขึ้นไปนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ในการลงทุนไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นมาก่อน หรือว่า เคยลงทุนมาแล้วแต่ยังไม่ success เท่าที่ควรเนี่ยสามารถเข้าคอร์สนี้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมจะทำการ coaching ทุกองค์รวมให้กับคุณอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับหนึ่งก็คือทาง Line ID นะครับ Shopkrabb นะครับชื่อเดียวกับชื่อช่องของผมเลยนะครับ Shopkrabb เฉยๆนะครับแล้วก็หรือว่าอยากจะโทรมาพูดคุยกันเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเฮ้ยดูว่าเราอาจจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยประเมินให้นะครับว่าพวกเราเนี่ยเหมาะกับการเข้าคอร์สนี้และผลตอบแทนเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นะครับ 0812088887 นะครับก็โทรมาคุยเบื้องต้นกันก่อนได้เลยนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคอร์สเนี้ยผมรับได้จำนวนจำกัดจริงๆนะตอนนี้ capacity ของผมเนี่ยรับคนใหม่ได้เพิ่มอยู่ประมาณ 20 คนต่อเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งปัจจุบันมันก็มีคนทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับสมัครเข้ามาเรื่อยๆทุกๆเดือนนะเต็ม 20 คนทุกเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคลิปที่ผม on air ไปเนี่ย ในวันนี้ที่ผม on air ไปเนี่ยมันจะเต็ม capacity หรือยังเพราะฉะนั้นอยากให้ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับถ้ายังรับเปิดรับสมัครได้นะครับหรือที่ว่างยังมีเนี่ยผมก็จะบอกพวกเราไปนะครับว่ายังสามารถสมัครได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เต็มผมต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับไว้ให้กับสมาชิกเดิมก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้คิดว่า capacity ทั้งหมดนะครับที่ยังสามารถรับได้เนี่ยอยู่ที่อีกประมาณสัก 20% นะครับถ้ามากกว่านี้คงไม่ไหวละนะครับเราต้องปิดแบบถาวรไปนะครับก็ยังไงถ้าสนใจรีบสมัครกันเข้ามานะครับที่นั่งจำนวนจำกัดจริงๆนะครับแล้วก็เราจะได้รับการ coaching จากผมส่วนตัวเลยนะครับไม่มีทีมงานอะไรมายุ่งหรือมาตอบคำถามแทนนะครับเพราะว่าจะเป็นการคุยกันแบบส่วนตัว one on one เลยนะครับกับตัวผมเองนะครับแล้วก็ลืมบอกนะครับก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับให้กับทุกคนด้วยที่อยู่ในคอร์สนี้ก็คือว่าสามารถนัด meeting แบบ private meeting กับผมได้ส่วนตัวเลย1ครั้งนะครับไม่จำกัดระยะเวลานะผมให้เวลาเต็มที่ในการแบบ consult พวกเราเต็มๆจริงๆนะครับก็อยากช่วยให้เงินเย็นที่เป็นเงินลงทุนของพวกเราเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ของคนที่ทำตามโมเดลที่ผมบอกเนี่ยทุกวันนี้พอร์ตก็โตขึ้นกัน 10% 15% 20% บางคนอยู่กับผมมาไม่ถึง1ปีนะพอร์ตโตไป 30% ละอย่างเงี้ยปันผลนั้นได้ชัวร์ๆครับประมาณ 4-5% ต่อปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของการลงทุนนะเพราะฉะนั้นในคอร์สนี้นะครับรับประกันครับว่าคุณจะสามารถเอาเงินที่คุณมีในการลงทุนเนี่ย วางได้ถูกจุดจริงๆวางในจุดที่คุ้มค่ามากที่สุดจริงๆเพราะว่าคุณจะได้เห็นทุกโมเดลที่ผมลงทุนในตลาดหุ้นเลยนะครับโอเคเนาะเราก็บอกอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยปัจจุบันเนี่ยยังไม่สายเกินไปนะครับวันนี้ยังเป็นโอกาสทองของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยมากๆเพราะหุ้นหลายตัวมันต่ำกว่ามูลค่ามันต่ำกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นจริงๆ upside ผมบอกอย่างนี้เลยครับว่าหุ้นที่ผมเลือกลงทุนหรือว่า list หุ้นที่ผมมีในใจเนี่ยนะครับ upside ของแต่ละตัวไม่ต่ำกว่า 100% นะครับไม่ต่ำกว่า 100% ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะอยู่ประมาณ 200% ซะด้วยซ้ำนะครับปันผล average เฉลี่ยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4% ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเข้ามาลงทุนในช่วง timing แบบนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับผมรับประกันครับว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็นะยังเป็นจังหวะตีนเขามากๆของตลาดหุ้นไทยแม้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตลาดหุ้นขึ้นมา 1,600 แล้วขึ้นมา 1,700 แล้วอะไรแบบนี้แล้วมันแพงแล้วสำหรับผมผมบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นยังไม่ใช่จุดที่แพงของตลาดหุ้นไทยเพราะฉะนั้นหุ้น upside ยังมีอยู่อีกเยอะครับเพราะทุกวันนี้ ให้ make sure เลยผมถือหุ้น 100% ไม่ถือเงินสดเลยนะในส่วนของเงินที่ลงทุนได้นะครับไม่เกี่ยวกับเงินใช้จ่ายที่สำรองใช้จ่ายปัจจุบันนะก็ยังมีแยกส่วนต่างหากนะครับแต่ว่าเงินที่เป็นเงินเย็นที่ผมมองว่าอีก5ปีผมไม่ได้ใช้เนี่ย ปัจจุบันเนี้ยอยู่ในตลาดหุ้นไทย 100% นะครับเพราะมันคุ้มค่าจริงกับการลงทุน นะถ้าคุณได้มองตลาดหุ้นต่างประเทศมองหุ้นที่อื่นน่ะมากพอคุณจะเห็นเลยว่าวันนี้หุ้นไทยคุ้มค่าที่สุดในการลงทุนเพราะหุ้นต่างประเทศหุ้นที่อื่นน่ะมันไปหมดแล้วมันไม่มีถูกๆแล้วมันแพงกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็นะ อยากให้พวกเราที่เป็นคนไทยอ่ะนะเราอยู่ในประเทศไทยหรือว่าคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศแต่มีพอร์ตลงทุนไทยเนี่ยวันนี้คุ้มค่ามากครับเพราะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตอนที่เราอยู่ในสภาวะวิกฤตคำถามคือประเทศไทยเราวันนี้อยู่ในช่วงวิกฤตหรือเปล่าถ้าคุณมองว่ามันคือวิกฤต นั่นแหละครับคือจังหวะการลงทุนที่ดีที่สุด แต่ถ้าคุณมองว่าวันนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจบูมมากๆนั่นแหละครับไม่ใช่จังหวะเวลาครับของการลงทุน นั่นคือจังหวะเวลาของการขายหุ้นออกมาแล้วถือเงินสดซะด้วยซ้ำนะครับแต่วันนี้คำถามคือ คุณคิดว่าประเทศไทยอยู่ในช่วงเวลาของอะไร นะครับและคุณจะตอบตัวเองได้ครับว่าวันนี้การลงทุนในตลาดหุ้นไทยคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับก็แล้วพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ